ถอยถอยมาถอยถอยมาถอย
<coughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
โอ้ยโอ้ยอย่าเตะอย่าเตะ
เอาเอา อ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ก็พบกับ พับกบพบกับ เจ้าแม่จุ๊บแจงมาอีกแล้วนะคะ
เอา
โอ้ดูวิธีการอาบน้ำนะคะ
เอาแจ๊บลงมาสิสิสิ
เดี๋ยวเจ้าแม่แต่งแต่งองค์ทรงเครื่องก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ ดินเต็มตัวเจ้าแม่เลย
แจ๊บอะไร เอา
อ่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับผม
เจ้าแม่ปล่อยของก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs>
โอ้เจ้าแม่ลุกเจ้าแม่ปวด อันนี้เราก็อยู่ใต้ต้นกระท้อนครับ
ค่ะ
อันนี้ก็อาบน้ำทั้งวันเลย
อาบน้ำทั้งวัน อากาศร้อนมากนะคะ
แต่ตัวสวยๆก่อนเผื่อจะแม่นสักที
<laughs>
เนาะ โอ้ย
พอแล้วบอกเจ้าแม่เราเอาแค่นี้พอนะเจ้าแม่บอกเอาแค่นี้ก็พอ
ว่า มาเวลา
แจ้งนนเขาเรียกอยู่
โอ้ยว่าหนูจะลุกไปไหนเฮ้ยหนูจะไปไหน ว่า
อ่ะเดินไปไหนคะเนี่ยเดินแบบ ไหนตรงนี้มีอะไรกล้วยยังไม่สุกเลยแจง ให้ลองเหลืองๆนี้รองเท้าน้อง <laughs> รองเท้าน้องแจง
ไปไหมเนี่ย
สำรวจก่อนนะ
โอ้ย จะขึ้นไปไหนน่ะโอ้ย
จะขึ้นบ้านเองขึ้นไม่ได้แล้วแจงดูตัวใหญ่มากเลยนะจุ๊บแจง
โอ้ย อ่ะ
อ่ะใส่โบด้วยนะคะวันนี้
เดินไปโอ้ย ไป โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องนี้ไม่เปิดตอนเย็น
จะขึ้นบ้านเองนะไปเอากล้วย แต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อนนะ
โอ้ย
มันก็ขึ้นไปเอากล้วยไม่ได้เอากล้วยลงมา
โอ้ย
ถอยอะไรแต่เดินนะ อ่ะอ่ะ เร็วเร็วเร็วก่อนจะบุกไปถึงที่
ถอยถอยถอยมาถอยถอยมาถอย
<coughs>
ถอยลงไปถอยไปถอยถอยมานี่
ตัวใหญ่มาก
อ่าอ่าอ่ามา อ่ะมานี่ถอยเออถอยลงไป
<laughs> โอ้ย
ถอย ถอยอีกถอยโอ้
ดูถอยดูถอย
เจ้าแม่บุกบ้านแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอา
โอ้ยโอ้ยอย่าเตะอย่าเตะแจงอย่าเตะไฟเรา
เอาเอา เห็นไหมเป็นยังไงพูดแล้วไม่ฟัง
ตกใจตัวเองนะตกใจตัวเอง
ถอยมา อ่ะครับผมเตรียมตัว
โอเคนะเจ้าแม่เราก็วุ่นวายตั้งแต่ต้นไลฟ์เลยนะนี่วันนี้
ยกยกยกสูงสูงมันยก
เจ้าแม่เรามาแล้ว
เดี๋ยวพูดดูมาได้สวยก่อน
อ่ะเจ้าแม่ขอกินกล้วยก่อน ยกสูงๆนะอ่ะเริ่มกันสองตัวก่อนนะคะสองตัวก่อน
บนสูงบน สูง
ยกสูง
จับเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวกินกล้วยให้หมดก่อน
ๆอ่ะเอากล้วยก่อนแจงเอากล้วยก่อนอ่ะ
ไม่เอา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 
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ถูขี้ไข่ก่อน มาถูขี้ไข่รอ
ความโบชมพูนะคะวันนี้วันอังคาร วันอังคารสีชมพู โบแตงโม
ไปถูขี้ไข่ก่อนนะครับ มามามาเดี๋ยว
อะไรนะ
บนสูงบนทุบจับมา หนึ่งตัว อ่ะเสียงด้วย บนสูงกวักดีๆด้วยกวักกวักไปเออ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 กวักกวักไปนี่
อ่ะ
โอ้ยเนาะ
อ่ะ หมายเลขห้าค่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก
โอ้ยเนาะกินนี่เนาะ เอาบนสูงมาจับก่อน
มีแค่ตัวเดียวนะหมดเกี้ยวหมดกล้วยไปสองหวีแล้วนะคะ
บนสูง อ่ะ กวักด้วยกวักกวักด้วยกวัก กวักแล้วกวักกวักเข้ามากวักกวักกวักแล้วอ่าเข้ามาเข้ามาเข้ามานะคะ เสียงด้วย เสียงก่อน
เสียง นี่
อันนี้ห้าเก้าหรือหกหรือเก้าเนี่ย
หกค่ะ
หกเหรอ
โอ้เก้า อ่ะมันจะมีเลขถ้าเลขเก้าเราจะเขียนไว้อยู่นะคะ
อ่ะสรุป
อันนั้นเก้าอันนั้นเก้านี่อันนี้ในหก
อ่าโอเคมีเก้านะครับ
เก้านะคะห้าเก้านะคะเอากล้วยดิบ
นี่ฮะ พ่อนี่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  เนี่ยแดดร้อนมากเลยกล้วยแป๊บเดียวก็
ค่ะ ห้าเก้าห้าเก้า
ช่วงระหว่างนี้ก็รอไปก่อนนะครับ แล้วถูที่ใครรอ
ถูกที่ใครรอ
โอ้โห โอ้โห
กล้วยฝาดถ้ากล้วยดูดูเขาคายออกมาโอ้ย
แล้วแล้วเน่เน่เน่นี่สวยมาก
นี่อันสุกอยู่นี่
นี่
กล้วยยังไม่สุกดีเท่าไหร่นะคะ
เวลาหิวก็หิวหิวเลยเนาะ
อ่าอีกสามตัว
สามตัวสามตัวสามตัว เสียงหน่อย เสียงหน่อย เสียง เสียง กวักด้วยกวักกวักดีๆกวักดีๆปั๊บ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 มานี่
เออ อืม
อืมนี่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  มานี่
นี่อันนั้นมันยังไม่สุกนะคะนี่ตรงนี้ยังไม่สุก หนึ่ง
ยกมายกมาปะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกิน
มันยังไม่สุกเองกินก็คายทิ้งเหมือนเดิม
ปะก่อน กินแล้วก็คายคายทิ้ง
อ่ะอีกสองตัวแล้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 ว
มา อีกสองตัวเลยสองตัวอีกสองตัว รถสูง ฮึบกวักด้วยกวัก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 เอาเสียงด้วย
อ่ะอย่าอย่ามามามา หนึ่งศูนย์อีกตัวหนึ่งอีกตัว
มาทางนี้มาทางนี้อีก เอ้ยเป็นครั้งแรกที่จับไม่ซ้ำตั้งแต่ที่จับมาปะปะปะบนสูง
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีเลขซ้ำ
บนสูงเอาเลยบ่
นี่ไง
กวักแล้ว
จับได้แล้ว
กวักเสียงด้วย ตามลงด้วยตามตามยังไงตามยกหัวก่อนยกหัวยกหัวยกหัวยกไปดอกแดกเออดอกแดกไป
นะ เรียกว่าดักแดกดักแดกดักแดก
ยกไปยกดอกแดก
ตัวสุดท้ายของเรานะคะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
หนึ่งศูนย์ศูนย์ ร้อยร้อยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าเก้ากับหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะอ่า
ก็แจงไม่เคยจับแบบนี้มานานอะไม่ไม่เคยจับแบบปกติส่วนมากจะโดนแค่เจ็ดกับห้านะ
ทีละลูก <laughs> หนูกินกล้วยเขียวเดี๋ยวคายออกมา
ก็วันนี้วันดีนะครับวันนี้วันดี
นะเห็นไหม <laughs> นะเจอกล้วยฝาดหนีเลยนะคะ
ไปไหนอีกมามาโอเค โอเคอ่ะไป
อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวจะแม่เรา
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเจ้าแม่ไปตามอัธยาศัยก่อนนะครับ
ต้องไปพักแล้ว โอเคนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
ครับผม
บ๊ายบาย
ไป ไปเลย